สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินนะคะ ช่องสาวย่าพากิน วันนี้สาวย่าจะพามาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ปลาทูสดนะจ๊ะ อันนี้สาวย่าต้มผักไว้ก่อนนะ ต้มผักไว้ก่อน มีกระเจี๊ยบกับหน่อไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สาวย่าจะไอ้นี่แมงดาก่อนนะคะ คั่วแมงดาก่อน จี่มันก่อน จี่ในกระทะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ กะว่าแมงดาได้ที่แล้วก็สาวย่าตักออกก่อนเด้อ ตักออกแล้วก็คั่วพริก วันนี้ขอเผ็ดๆ หน่อยนะจ๊ะ หอมแดงจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวคั่วก็ เดี๋ยวสาวย่าขอคั่วไปนานๆ ก่อนนะคะ ให้มันหอมห่วยๆ นะคะ ใจเย็นๆ จ้า นี่นะคะ พอเสร็จแล้วสาวย่าก็จะปิดไฟแล้วเนาะ โอเคค่ะ ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำกันก่อนเนาะ ตำแมงดาก่อนเนาะ ครัวก็จะบ้านๆ นะคะ ขอโทษขออภัย เนื้อปลาทูสาวย่าก็แกะไว้แล้วนะคะ ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ ไม่ว่ากันนะคะ บางคน โห ก็ทำไม ก็จริงๆ ไม่ต้องเป็นน้ำพริกแมงดาแล้วมั้ง อย่างนี้เป็นน้ำพริกไอ้พริกหอมไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวย่าจะตักให้หมดก่อน แล้วสาวย่าขออนุญาตตำ ใครมาเห็นคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ได้เด้อว่ะ คลิปบ้านๆ ก็จะทำไงล่ะจ๊ะ ก็จะคลิปบ้านๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวสาวย่าขออนุญาตตำก่อนเด้อ สาวย่าตำละเอียดพอประมาณแล้วเนาะ สาวย่ากะใส่เนื้อปลาทูลงไปเด้อสุเจ้า แล้วก็ตำค่ะ แต่ว่าปลาทูสดนี่หั่น <coughs> เว้าซื่อๆ เด้อ <coughs> ก้างสิหลายกว่าปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งมันแบบแกะง่ายกว่านะคะ นะ สาวย่าขอตำเด้อ ใส่น้ำซุปลงไปจ้า เฮาสิเฮ็ดเป็นแห้งเป็นน้ำก็แล้วแต่ความสมัครใจของเฮาเนาะ สาวย่ากินกับข้าวเหนียวเนาะ ก็เฮ็ดใส่น้ำเนี่ยจักหน่อย เออ ให้เพิ่นบ่มีน้ำขลุกขลิกเนี่ยนะ เออ โอเคเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวย่าขอชิมก่อนเนาะ แซ่บละ ก็จะเค็มนิดจักหน่อย เดี๋ยวกินกับผักเอา นี่จ้ะ จัดอะไรเสร็จแล้วก็เนาะ คือสิเผ็ดแฮงหลายแล้วมื้อนี้ เค็มก็เค็ม อึ๊บ เนี่ยนะจ๊ะ นี่จ้ะ อึ๊บ กินกับน้องสาวมาอยู่นครสวรรค์ นี่นะจ๊ะ วิญญาณหัวปลาทูเราก็เอาทำไปเป็นน้ำซุปเนาะ ซดกินนะคะ โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สาวย่าจะพากินอะไร ทุกคนคะ ดูแลเทคแคร์ตัวเองนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย